บุญรอด แมววัดศรีสวาดนั่งขวางหน้าพระประธานทุกวัน จนพระหนุ่มปวดหัว ไล่เท่าไหร่ก็ไม่ยอมไป คืนนั้นเอง โจรย่องเข้ามาในโบสถ์หมายจะขโมยทรัพย์สิน แต่พอเห็นบุญรอดที่ยืนตระหง่าน มันไม่ได้ขู่ฝ่อเหมือนแมวทั่วไป แต่กลับเงียบสงัด ดวงตาเป็นประกาย จู่ๆร่างของบุญรอดก็ค่อยๆลุกขึ้นยืน ตัวมันเริ่มเปล่งแสงสีทองอารามอย่างน่าอัศจรรย์ โจรตกตะลึง ยืนแข็งทื่อ แสงทองท่วมท้นไปทั่วโบสถ์ บุญรอดไม่โจมตี แค่ยืนนิ่งเป็นเกราะกำบังองค์พระ โจรเห็นเช่นนั้นก็ถึงกับขนลุก รีบวิ่งหนีออกไปจากวัดแทบไม่ทัน เช้าวันต่อมา พระหนุ่มมาเห็นเหตุการณ์ จึงเข้าใจว่าบุญรอดไม่ใช่แมวธรรมดา แต่เป็นกายทิพย์ของผู้พิทักษ์วัดที่คอยปกป้องมาตลอด พระหนุ่มรีบไปก้มกราบบุญรอดอย่างสำนึกผิดที่เคยคิดไล่มันไป